สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมี7-Eleven ในมือคุณ7 Delivery
ญี่ปุ่นนี่คนเกิดน้อยนะครับคุณพลอย
พูดถึงค่ะ ใช่ค่ะเป็นหนึ่งประเทศนะคะที่ถือว่าอัตราการเกิดต่ำที่สุดในโลกเลยด้วย
ใช่ครับผมซึ่งก็กลายเป็นปัญหาใหญ่เลยที่นั่นนะครับนายกรัฐมนตรีก็ต้องออกมาบอกเลยว่าต้องหาทางแก้ไขปัญหานี้แล้วถึงเวลาสำคัญแล้วนะครับติดตามเรื่องนี้พร้อมกันกับน้องเกรซผ่าน True V Room ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพลอยคุณนิวคุณผู้ชมคะฟูมิโอะ คิชิดะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ประกาศคำเตือนอย่างรุนแรงนะคะว่านี่เป็นโอกาสเดียวที่จะแก้วิกฤตประชากรไปติดตามกันค่ะ คิชิดะแถลงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าตอนนี้จำนวนประชากรในประเทศอยู่ในภาวะอันตรายเหมือนอยู่ปากเหวเนื่องจากประชากรเกิดลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ เขาย้ำว่าวิกฤตนี้ต้องแก้ทันทีรอไม่ได้อีกแล้วเพราะนี่เป็นโอกาสเดียวที่จะแก้ปัญหาได้โดยเขาต้องการผลักดันเรื่องนี้ให้เป็นวาระแห่งชาติและตั้งใจสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเป็น2เท่าในการเพิ่มประชากรด้วยภายในเดือนมิถุนายนนี้และจะจัดตั้งหน่วยงานด้านเด็กและครอบครัวภายในเดือนเมษายนเพื่อเข้ามากำกับดูแลเรื่องนี้ด้วย ด้านกระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่นเปิดเผยว่าญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการเกิดต่ำที่สุดในโลกซึ่งทางกระทรวงเผยว่าในปี 2022 ที่ผ่านมามีเด็กเกิดใหม่ไม่ถึง 800,000 คนซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่น้อยที่สุดที่มีการบันทึกนับตั้งแต่ปี 1899 และเป็นจุดผกผันที่เกิดขึ้นเร็วกว่าที่รัฐบาลญี่ปุ่นคาดการเอาไว้ถึง 8 ปี ขณะเดียวกันญี่ปุ่นก็ยังเป็นหนึ่งในประเทศที่คนอายุยืนที่สุดในโลกเช่นกันโดยจากสถิติในปี 2020 มีผู้สูงอายุ 1,500 คนมีอายุเกินหรือเท่ากับ 100 ปี แนวโน้มดังกล่าวคาดว่าจะทำให้จำนวนประชากรญี่ปุ่นยิ่งลดลงเรื่อยๆ โดยปัจจุบันญี่ปุ่นมีค่าอายุมัธยฐานซึ่งหมายถึงอายุตรงกลางซึ่งแบ่งประชากรออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันอยู่ที่ 49 ปี สูงเป็นอันดับที่2ของโลกรองจากโมนาโก อัตราการเกิดที่ลดลงนี้เติบโตขึ้นเรื่อยๆจนเป็นวิกฤตจนทำให้ญี่ปุ่นเป็นสังคมผู้สูงอายุขนาดใหญ่ขาดแคลนคนวัยทำงานและมีคนหนุ่มสาวไม่เพียงพอในภาวะชะงักงันทางเศรษฐกิจ ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญก็ชี้ว่ามีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดวิกฤตนี้ขึ้นอย่างค่าครองชีพสูงพื้นที่สำหรับดูแลเด็กในเมืองไม่เพียงพอทำให้ยากลำบากต่อการเลี้ยงเด็กจึงทำให้คู่แต่งงานนั้นมีลูกน้อยลงขณะที่คนในต่างจังหวัดก็มีลูกน้อยลงเช่นกันค่ะเนื่องจากห่างไกลความสะดวกสบาย และทัศนคติต่อการแต่งงานและการมีลูกของคนญี่ปุ่นเองก็เปลี่ยนไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยคู่รักหลายคู่ก็ยกเลิกทั้งการแต่งงานและการมีลูกเนื่องจากเกิดวิกฤตโควิด -19 รวมถึงคนหนุ่มสาวก็ยังกังวลเกี่ยวกับอนาคตของตนเองในที่ทำงานและภาวะชะงักงันทางเศรษฐกิจด้วย อย่างไรก็ตามหลายปีที่ผ่านมารัฐบาลญี่ปุ่นก็พยายามออกแรงจูงใจใหม่ๆหลายแนวทางให้คนมีลูกกันมากขึ้นทั้งนโยบายการปรับปรุงพื้นที่ดูแลเด็กและการปรับการสร้างบ้านให้สะดวกต่อการเลี้ยงเด็กมากขึ้นหรือว่าในต่างจังหวัดท้องถิ่นต่างๆก็เริ่มจ่ายเงินสนับสนุนให้คนมีลูกมากขึ้นด้วย นอกจากนี้ผลสำรวจโดย UWA Population Research พบว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูเด็กสูงเป็นอันดับที่ 3 ของโลกรองจากจีนและเกาหลีใต้ ซึ่งก็เป็นอีก2ชาติที่เสี่ยงเผชิญผลกระทบด้านเศรษฐกิจจากการลดลงของประชากรเช่นกันค่ะ คุณผู้ชมคะต้องติดตามกันต่อไปว่ารัฐบาลญี่ปุ่นจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร และสังคมผู้สูงอายุของญี่ปุ่นจะลดลงหรือหายไปหรือไม่ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณเกรซครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ